ชี้ไม่ตัวเอา
ครับ
ก็เลย หลวงพ่อบอกให้ไปเรียนได้สมองอยู่กับพระเนี่ยดีที่สุดแล้ว ยังอยากเรียนอะไรก็อยู่ที่พระนั่นแหละ หมดเวลาแล้ว สวดมนต์นะ หายใจเข้าลึก นึกถึงหลวงปู่นึกถึงหลวงพ่อ ถึงจักรพรรดิ มาด้วยกันนั่นนะ มองมาที่เรากำหนดไปโลกธาตุเนี่ย กำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหลาย อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิโลกวิญญาณโอปาติกาทั้งหมด สวดพร้อมกับเรานะฮะ สวดสบายสบาย อย่าไปไหนจิตวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ พุทธัง ชีวิตังเม ปุเช
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตร RATTANA ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิทานังวารังคันตัง สีวารีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตร RATTANA ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาทิทานังวารังวันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิกาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวารีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิกาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวารีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิกาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวา กันตัง สีวารีจมหาเถ รัง อา หังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิกาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเช มิ
น้อมไปที่หลวงปู่ดู ไปที่จักรพรรดิไปตามรูปลักษณ์ ที่เราทั้งหลายพากันสร้างขึ้นและอธิษฐาน แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ แผ่ไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน แผ่ในหลวงแผ่พระเทพ แผ่ผู้ดูแลชาติศาสนาสถาบันกษัตริย์ พระสยามพระศรีสยามหลวงตาอ๋อยพ่อบริวารทั้งหมด วีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลาย เจ้าพ่อหลักเมืองพระเจ้าเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพญาครุฑ ยักษ์นาคคนทันลับแลพระโสกุมพันธ์พร้อมบริวาร ชาวป่าหิมพานต์ทั้งหลายฤาษีดาบสนักบวช ผู้นำศาสนาทุกศาสนาทั่วโลกแผ่ไปยังดินแดนสุวรรณภูมิสิบสองปันนา ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมปัญโยทั้งและสาขาทั้งหมด ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วย ผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอวิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งวิญญาณ สัพเพ
พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาป ตาปัจเจกานันสยังพลัง อา ระหันตานันจะเตเช นะ ระหังพันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตา ปัจเจ กา นันจะยังพลัง อา ระหันตานันจะเต เช นะ ระหังพันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภา ลาป ตาปัจเจกานันจายังภาลัง อา ระหันตานันจะเต เช นะ ระหังพันธา มิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ
แนวรวม รวมบุญทุกวันนะยี่สิบสี่ชั่วโมง หายใจเข้าหายใจออกเป็นบุญ มันก็ได้บุญนะฮะ น้อมไปที่หลวงพ่อ ขออาราธนาบารมีท่านอัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอปาติกะ ทั้งสามโลกธาตุมาอนุโมทนาบุญกับเราสวดมนต์สวดกำลังจักรพรรดิไตรสรณคม ตลอดชีวิตนะ ขออาราธนาบารมีท่าน น้อมกำลังจักรพรรดิที่เราสวดทุกวัน มาที่กายทวารมโนทวารวจีทวารของเรา เพื่อนำมาเป็นประโยชน์บุญกุศลของเราทั้งหลายเคยสร้างมาทั้งหมดนะ เริ่มตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา และทัศบารมี เพื่อนำมาเป็นประโยชน์นำมาเป็นกำลังอธิษฐานเนาะ สัพเพ
พุทธา สัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภา ลาป ตา ปัจเจกานันจายังภาลัง อะระ หันตา นันจะ เต เช นะ ระหังพันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภา ลาป ตา ปัจเจ กา นันจายังภาลัง อะระหันตานันจะ เต เช นะ ระหังพันธา มิ สัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานันจ ยังพลัง อาราหันตานันจะ เต เช นะ ราหังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ
อ้าวเดี๋ยวรับพร ขอบารมี นึกถึงหลวงปู่ออกไหม นึกถึงท่าน ขอบารมีท่านต่ออายุให้ วันนี้วันดีฮะ ว่าตามนะฮะ พุทธัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมมังคิปเมวะสมิจันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังสตัง เอาแยก แยกไปนึกไป เราจะไปกราบที่ไหนก็นึกไปที่นั่นนะ อย่าลืมว่านึกถึงหลวงพ่อดูอยู่ข้างหน้าเราทุกครั้งนะ สถานที่กราบก็อยู่ตรงกลาง ไปถึงองค์ปฐมนั่นแหละ เวลากราบทุกครั้ง ให้ถวายชีวิตทุกครั้งนะ มันจะเกิดความเคยชิน ก่อนนอนตื่นนอนไปกราบที่ไหนก็ พุทธังชีวิตตังแล้วนะถวายชีวิต ใครบวชในก็นึกเป็นพระ เป็นจักรพรรดิ พุทธัง
ชีวิตังเม ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปูเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌ อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณังวันทามิ